นี่แหละนะครับ หลายคนก็ยังไม่รู้วิธีสักทีนะครับ ว่าก่อไฟบนพื้นอะไรอย่างนี้ทำไมไฟมันไม่ไหม้นะครับ สวัสดีครับ ผม Worawich ในวันนี้ ผมก็มาคนเดียวนะครับ ในวันนี้ก็มา ดูวัวนะครับ แล้วก็มาที่พักเก่าของ ผมแล้วก็เต๋านะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับ เคยมาสร้างไว้นะครับ ตอนนี้มันก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเก่าๆหน่อย แต่ว่าที่ก่อไฟพังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ที่ก่อไฟเก่าของผมกับเต๋า พังแบบนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ไม้ตัวนู้นเนี่ยมันเลื่อนไปทางนู้นนะครับ แล้วก็พวกฝ้าก็ร่วงลงไปบางแผ่นนะครับ แล้วก็พวกดินอะไรก็ร่วงไปหมด ในวันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะก่อไฟตรงนี้เลยนะครับ เอาฟางมาปูหน่อย แล้วก็เอาฟางเดิมนี่แหละมาปู แล้วก็เอาดินมารองนะครับ แล้วก็ก่อไฟ แล้วก็วันนี้ ผมมาคนเดียวนะครับ ท่านนอนก็จะนอนตรงนี้ แล้วก็ มีเปลมาด้วยนะครับ อาจจะผูกเปลนอนข้างบนนี้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ก็วันนี้นี่เลยนะครับ การนอนป่าหนึ่งคืนของเต็มตะกร้าแบบนี้เลยนะครับ โห อะไรก็ไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถุงนอน เปล หมวก บัฟ อันนี้ โอ้ย อะไรร่วงไปข้างล่าง โอ้อะไรไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดู ผ้าใบกันน้ำค้าง นี้ขาตั้งกล้อง มีด ผ้าห่ม ข้าว ช้อน ปลากระป๋อง เสื้อกันหนาวหนาๆ ขนมปัง นม โอ้โห เต็มไปหมดนะครับ ข้างล่างนู่น เอาออกเพียงเท่านี้นะครับ เต็มแล้ว แค่หนึ่งคืนนะครับ เท่านี้เลย ถ้าหลายๆคืนเนี่ย ของกินเยอะกว่านี้อีกนะครับ ต้องเยอะกว่านี้อีกนะครับ หุย นั่นมันเสียงแม่วัวนี่ โอ้ แม่วัวเรียกลูกวัว แต่แม่วัวร้องได้น่ากลัวจังเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนลูกวัวเนี่ยแม่มาจากทางฝั่งด้านนี้นะครับ สักพักถ้ามันร้องนานๆเนี่ยผมต้องไปดูแล้วนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ลูกวัวคู่นี้นะครับ แต่ถ้ามันหยุดไปก็ไม่ต้องไปดูนะครับ มันอาจจะปลอดภัยดีนะครับ และแล้วมัดเปลได้สำเร็จนะครับโอ้สบายเลย แจ๋ว เดี๋ยวทำหลังคาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยก่อไฟนะครับ ตอนนี้เปลก็ได้เรียบร้อยนะครับ แต่เท่าที่คิดเดี๋ยวผมจะ ทำที่ก่อไฟใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าก่อตรงนี้เนี่ยมันจะใกล้ผมเกินไปนะครับอาจจะแถวที่เดิมขยับนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเอาดินอะไรมาลองแล้วก็ก่อไฟนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับมีเสียงนกเขา นกตัวเล็กแล้วก็กระดิ่งวัวนะครับ กระดิ่งวัวดังมาจากข้างล่างนู่นนะครับ โห วัวนั่นนี่ร้องไม่หยุดเลย เดี๋ยวผมเนี่ยก็เอาดินใส่รองเท้าบูทขึ้นมาเลยนะครับไม่มีอุปกรณ์นะครับก็เลยใช้รองเท้าบูทซะเลยนะครับ ก้อนนี้มันยังเป็นก้อนๆอยู่นะครับต้องทุบให้มันเละๆนะครับ นี่แหละนะครับหลายคนก็ยังไม่รู้วิธีสักทีนะครับว่าก่อไฟบนพื้นอะไรอย่างนี้ทำไมไฟมันไม่ไหม้นะครับ ก็คือเอาดินรองแบบนี้เลยนะครับ เชื้อไฟตอนแรกก็ยางในรถยนต์นะครับ ไม่ใช่ยางในรถยนต์ครับยางในมอเตอร์ไซค์นะครับ โอ้ย กองไฟก็ติดแล้วนะครับ ก็ตุนฟืนไว้ตรงนี้แล้วก็อีกท่อนหนึ่งตรงนู้น ก็ข้างล่างนู้นนะครับเดี๋ยว สักพักไปเก็บขึ้นมานะครับขึ้นมาพาดไว้แถวนี้นะครับจะได้ใช้ในคืนนี้ ส่วนแม่วัวกับลูกวัวคู่นั้นเนี่ยร้องไม่หยุดเลยนะครับมอแม่มอแม่อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ อาจจะแค่ร้องเรียกหากันนะครับหากันไม่เจอแค่นั้นนะครับ ซึ่งมันร้องไม่หยุดเลยนะครับผมต้องได้ไปดูแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกวัวแม่ลูกคู่นั้นกันแน่นะครับ เดินหาตั้งนานก็ไม่เจอนะครับไม่รู้ว่า มันเดินไปไกลขึ้นไกลขึ้นนะครับไม่รู้ว่า ไปไหนแล้วนะครับ หรือว่ามันอาจจะหากันเจอแล้วก็ได้นะครับมันเงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ กลับที่พักดีกว่าครับใกล้มืดแล้วด้วย และอาหารของผมในวันนี้ก็ปลากระป๋องชูชีนะครับ ก็อร่อยอยู่นะครับปลากระป๋องแบบนี้ ว้าว กินคนเดียวนะครับอยู่คนเดียวกินคนเดียวนะครับชิวๆ กลิ่นแล้วก็รสชาติใบมะกรูดแรงมากนะครับ เตรียมช้อนมาด้วยนะครับ ในตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จสักพักหนึ่งนะครับก็ใกล้มืดแล้วนะครับ กองไฟก็ ถือว่าไม่เล็กนะครับแบบนี้ ถือว่าปานกลางเลยนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็ก ใช้งานได้นะครับผิงได้ทำทุกอย่างได้นะครับ พักก็ง่ายๆแค่นี้ถ้านอนเปลไม่ไหวนะครับก็ไปนอนตรงฟากข้างนู้นแค่นั้นนะครับ ผมส่องรอบๆให้ดูบ้างนะครับว่าตอนใกล้มืดนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ที่พักอย่างอบอุ่นเลยนะครับกว้างใหญ่มากนะครับ ผมกับจงมาสร้างตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เต๋ากับผมมาต่อเติมแล้วก็มาพักนะครับแล้วก็รอบนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ ไม่มีอะไรนะครับที่นี่ วัวก็ผ่านมาบ้างนะครับนานๆจะผ่านมาทีนะครับ ก็วันนี้มีวัวพอดีนะครับก็แต่ไม่รู้ตอนนี้น่าจะไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังได้ยินกระดิ่งไกลๆตรงนู้นนะครับ ก็จะยังอยู่นะครับ แต่ว่าไม่อยู่ใกล้แล้วนะครับเสียงร้องหายไปแล้วนะครับ เลย ความใกล้มืดใกล้เข้ามา นี่เลยไม่ไหม้พื้นแน่นอนนะครับมีดินรองอยู่นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันกลิ้งมาทางนี้อาจจะไหม้นะครับแต่ว่าถ้าบนดินนี้ไม่เป็นไรนะครับ ผ้าห่มถุงนอนเสื้อกันหนาวพร้อมนะครับเสบียงเต็มนะครับ ขนมปังนมอะไรนะครับ ดูทางฝั่งด้านนี้บ้างนะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ซึ่งหลังคาถ้าเป็นแอ่งแบบนี้ถ้าฝนตกเนี่ยไม่รอดนะครับ น้ำจะขังอยู่ตรงแอ่งนี้นะครับแต่ถ้าการน้ำค้างได้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้บนพื้นก็มืดสนิทหมดแล้วนะครับยกเว้น บนท้องฟ้านะครับมันยังเห็นคลามๆอยู่นะครับ โหนอนนี้นี่อุ่นสุดๆนะครับอุ่นจนเกือบร้อนเลยนะครับตรงนี้ คล้ายๆกับมีเสียงแมลงอะไรสักอย่างนะครับ บินอยู่แถวนี้นะครับ นอนเปลไปนอนเปลมานะครับเบื่อเปลนะครับแล้วก็ปวดหลังด้วยนะครับก็เลย มานอนตรงพื้นนะครับ สบายนะครับยังไม่หนาวมากนะครับ หนาวก็เอามาห่มเพิ่มแค่นี้นะครับแล้วก็ยังมีเสื้อกันหนาวหนาๆตัวนี้อยู่อีกนะครับมีเลยหนุนหัวอยู่ หนาวก็ใส่แค่นี้นะครับสบายๆ มาเพิ่มฟืนสักหน่อยนะครับ ฟืนมันมอดหมด โอเคให้มันค่อยๆมอดไปแค่นี้แหละนะครับไม่ต้องให้แรงมากนะครับ ถ้าแรงอ่ะมันจะมอดไวแล้วมันก็จะดับไวนะครับ ค่อยๆมอดค่อยๆดับดีกว่านะครับเมื่อกี้ก็ใส่เสื้อกันหนาวไปแล้วเริ่มหนาวนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ใช้ผ้าห่ม เพราะว่ามันยังไม่หนาวมาก อยู่ข้างกองไฟด้วยนะครับไม่หนาวเท่าไหร่ นอนถุงนอนจะสบายกว่านอนเปลนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเคยมานี่แล้ว2 ครั้งนะครับแล้วก็กระดิ่งวัวต้องเต้งต้องเต้งข้างล่างนู่นนะครับ <coughs> ผมตื่นได้แป๊บเดียวนะครับแดดก็ส่องแรงแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าอยู่ที่ค่อนข้างสูงนะครับถ้าพระอาทิตย์ออกทางฝั่งด้านนู้นนะครับส่องมาทางนี้นะครับ ตอนนี้ลมแรงมากนะครับตอนนี้ โชคดีที่เมื่อคืนไม่แรงแบบนี้นะครับถ้าแรงแบบนี้นี่หนาวแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ฝนหยุดมาหลายวันแล้วนะครับเริ่มหนาวแล้วนะครับ ไม่ใช่เริ่มหรอกนะครับหนาวแล้วนะครับในช่วงกลางคืน นี่เลยที่นอนผมนะครับง่ายๆ ถุงนอนผ้าห่มแค่นี้นะครับแล้วก็เสื้อกันหนาวอีก1ตัวแล้วก็เสื้อแขนยาว1ตัวนะครับ ก็เบื่อก็นอนเปลเบื่อเปลก็นอนพื้นนะครับ หลังคา แห้งเรียบร้อยนะครับน้ำค้าง ไม่เยอะนะครับน้ำค้างนิดเดียวเพราะว่ามีไอ้ต้นไม้นี้อยู่นะครับต้นมะตึงยางนะครับ ก็เลยเบาๆนะครับ ถ้าโล่งๆอ่ะเยอะเลยนะครับ ตอนนี้นกอะไรร้องไม่รู้นะครับกระจึกกระจึกกระจึก ต้นนี้ก็มีไอ้มดแดงด้วยนะครับแต่โชคดีมันไม่ลงมากัดผมนะครับมันอยู่ข้างบนนี้อย่างเดียวนะครับ เดินไปเดินมานะครับลาดตระเวน นกเขาร้องนะครับ นกเขาที่ไม่ใช่นกของเรานะครับไม่ใช่นะครับ ก็คือนกเขาที่เขาชอบดักไปเลี้ยงนั่นเองนะครับ โหเช้านี้นี่ลมแรงมากนะครับ เพิ่งแรงเมื่อกี้นี้นะครับ โอ้ตอนนี้กองไฟแรงซะอย่างนั้น โอ้ย โอเคเดี๋ยวผมก็จะเก็บข้าวของแล้วนะครับแล้วก็จะลงเขาไปแล้วนะครับ โอ้ เก็บของเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะเอาลงนะครับแต่ว่า แบกลงก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะ หนักนะครับก็เลย โรยลงแล้วกันนะครับ มัดเชือกแล้วก็โรยไป เรียบร้อย เด็กๆอย่าทำตามผมนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับมันนอนอยู่บนต้นมะตึงยางใหญ่แค่นี้นะครับสูงไม่สูงมากประมาณสัก 4-5 เมตรแค่นี้นะครับผมสูง 1.60 เมตรนะครับตอนนี้เลยก็สูงกว่าผมไปอีกประมาณ เมตร60 2 เมตร ประมาณสัก 4-5 เมตรแค่นี้นะครับประมาณ5 เมตรละกันนะครับ สูงกว่า4 เมตรประมาณ5 เมตร โอเคก็เดินทางกลับแล้วนะครับลงไปแล้วก็เดินไปแล้วก็ขับรถแล้วก็กลับบ้านแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันมานอนง่ายๆแบบนี้แหละนะครับหลายคนอาจจะเอ้ยไม่มีอะไรให้ดูเลยนะครับก็ ดูไปนะครับ <laughs> โอเคไปละสวัสดีครับ โอ้ย ของนี่หนักจริงๆแค่คืนเดียวโอ้